สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อะไรครับนี่มันคือ S มันมีตัว S ใช่ไหมโอ้ยตกครับ นี่อันนี้ครับ วันนี้ผมจะมาเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออ่านที่ตั้งกล่องแป๊บนึงนะครับผม ตกครับ มารีวิว มีดนะครับผม มีดคาลัมบิดนะครับผม รู้ออกเสียงถูกหรือไม่นะครับ นี่ นะครับผมมันเป็นอย่างนี้ ผมสั่งมานะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้แกะเลยก็คือผมแกะจากไอ้นู้นว่า แกะจากถุงครับว่ามันคืออะไรนึกว่าไม่ใช่อันนี้ คืออันนี้ผมก็มารีวิวเลยนะครับ นี่ก็คือมันเป็นมีดคาราบิดนะครับ อย่างนี้ครับไปจับอย่างนี้ก็ดึงครับปึ้ง คาราบิดนะครับไม่รู้ควงยังไงครับ คือจับอย่างนี้ปาดนะครับ นะครับ ควงยังไงไม่รู้ โคตรแหลมอะครับ โคตรแหลมแหลมมากๆดูสิสวยไหมครับ โคตรสวยอะ มันแทง ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe คลิปบ๊ายบาย